ใครจะคิดว่าจะเจอนี่ มาเลยจ้า แอบแอบแอบหลบหลบ แอบแอบหลบหลบนะเธอ มีอีกมีอีกมาอีกมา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  สวัสดีจ้า เลิกงานแล้วไปลุ้นด้วยกันจ้าว่าจะมีเห็ดไหมหนาวนะหนาว3 องศาจ้า ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงนะจ้าเราเข้าป่าเราจะใช้เสื้อซ้อนแสงค่ะแล้วก็ป่านี้ไม่มีการล่านะคะเพราะว่าเป็นป่าที่คนมาเดินพาหมามาเดินแล้วก็มาออกกำลังกายด้วยจ้า แต่เราก็ใส่กันไว้จ้า เข้าป่าช่วงนี้ต้องใส่ค่ะเพราะมันมืด ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะจ้าไปลุ้นด้วยกันจ้าเราเข้ามาเราก็เห็นเห็ดเกิดเยอะแยะเลยจ้าเดี๋ยวจอดจักรยานเสร็จแล้วนะคะก็จะเอากระป๋อง คู่ตัวเรานี่ไปแล้วจ้านี่จ้าเพื่อนๆเห็ดกำลังขึ้นเลยอันนี้ซูมให้ดูเลยนะคะ กำลังขึ้นเยอะเลยจ้ะเห็ดขึ้นเยอะจ้ะ คนนี้มันก็มีอยู่นะคะนี่ วันนี้เราจะไม่เลือกแล้วนะเราเจอเห็ดที่ดอกขนาดนี้เราก็จะเก็บเลยจ้ะ เพราะว่าเห็ดก็จะ วายแล้วจ้ะ ไม่เรียกว่าวายสิ มันหนาวจัดอะจ้ะแล้วเห็ดมันจะโตยากจ้ะ ก็พอมีบ้างจ้ะ นี่จับปุ๊บก็หักเลย นี่ <coughs> อีกดอก แต่ดอกเล็กเราไม่อยากเอาไป เล็กเกินมันเล็กเกินจ้ะ ดอกนี้ใช้ได้เลย แอบหลบอยู่ใต้กิ่งไม้ สวยจ้ะ เราแทบจะมองไม่เห็นเห็ดเลยเพื่อนๆท่านผู้ชม แต่ว่านักล่าเห็ดอย่างเราต้องพยายามมองจ้ะ <laughs> ก็เรียกว่าหาเห็ดจนเจ็บตา <laughs> นี่ไงจ๊ะ นี่เป็นแนวเป็นแถวเลยจ้ะ ถึงแม้จะห่างกันไปนิดนั่นไง นะนี่อีกจ้ะ ก็ตรงนี้นะ เล็กหน่อยก็เอาจ้า นาทีนี้ เล็กขนาดนี้ได้อยู่จ้าขาเขายาวจ้า ฮะ นี่นี่นี่ทุกคนเห็นไหม ขาเหลืองเนี้ยอร่อยจ้า นี่จ้า นี่แน่ นี่ มีดอกเสียด้วยนะ นี่ดอกจ้าโอ้ย หยิบเกือบไม่ได้ <laughs> อุ้ย มาจ้า มีรอยคนเก็บอยู่จ้าเข้ามาก่อนเราแล้วเพราะเราไปทำงานเนาะนี่จ้า นี่จ้ะเพื่อนๆ ดอกเห็ด เด็ดเอาเลยจ้ะ นี่จ้ะ สามต้นเรียงกันเลยจ้ะ อุ้ยตรงนี้จ้ะหลายดอกเลย มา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  มาสิเธอ มาเก็บเลย นี่ไง นี่จ้า นี่ แล้วก็ตรงนี้อีกจ้า เพื่อน นี่ นี่นะจ๊ะ ดูดิ กิ่งไม้ออก เป็นกระจุกอยู่จ้า บอกลุงว่า <laughs> เก็บแค่ชั่วโมงกว่าๆ เพราะว่ามันต้องเดินหาเนาะ มันไม่ได้อยู่ที่เดียวเป็นแพอะไรเงี้ย เราถีบจักรยานมาจ้ะ มีเห็ดอยู่ในนั้นน่ะหลายดอกเลยจ้ะ โอ้ย เราไม่อยากมุดต้นสนเลย ตรงนี้สองดอกจ้ะ นี่จ้ะ ก็วันนี้เก็บเห็ดก็จะเจ็บตามากกว่าทุกครั้งนะคะ เพราะดูใบไม้ดิ มาจ้ะ จะเก็บยากหน่อยนะ เพราะว่าไม่ได้อยู่แบบเป็นแนวระนาบเดียวกันนะจ๊ะ เขาก็จะอยู่แบบบนใบไม้อย่างเงี้ยจ้ะ อันนี้เราจะขอเด็ดไปเลยนะจ๊ะ เพราะว่ามันกว่าจะหยิบกรรไกรมาตัดรู้สึกว่ามันนิ่มแล้วอะ นี่ใช้ได้อยู่จ้ะ เห็ดเพิ่งเกิดแล้วจ้าทุกคนดูดิ แล้วว่าเราจะยังได้เก็บเห็ดอยู่นะ เพราะอุณหภูมิมันยังไม่ได้ติดลบยาวจ้ะ มันลบลบบวกบวก เจอเห็ดหนังไก่จ้า ว่าเห็ดหนังไก่นะจ๊ะ ภาษาสวีดิชก็เรียกว่า blektaktsvamp ก็คือเป็นเห็ดหนังไก่ที่มีขนด้วยนะจ๊ะ เนื้อเขาก็จะเหมือนเนื้อไก่เลยจ้า ระดับความอร่อยเนี่ยสวีเดนก็ยกย่องให้เป็น 5 ดาวเลยจ้า เราก็เจอสองดอกเลยจ้าทุกคน นี่จ้ะ สองดอกเลย อร่อยแล้วเรา เห็ดหนังไก่จ้า เห็ดเพิ่งขึ้นเยอะแยะเลยจ้ะ เราว่าเรายังจะได้เก็บอยู่นะคะ โอ้ย <laughs> มันต้องก้มเอาเลย เห็ดอะไรเนาะ ก็ขึ้นทั่วไปจ้ะ ตามธรรมชาติเลย เห็ดก็จะเยอะมากๆจ้ะ ที่ประเทศสวีเดน อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าเห็ดอะไรจ้ะ แต่ที่แน่ๆไม่เก็บกินจ้ะ สะออนนะจ๊ะ ธรรมชาติที่นี่สมบูรณ์ เห็ดเพิ่งขึ้นจ้ะ เดี๋ยวพรมากลับมายังได้เก็บจ้ะ เห็ดเพิ่งขึ้นเอง งามเลยจ้ะ จ้า อุ้ย นี่จ้ะ ดูสิเห็ด เพิ่งขึ้นทั้งนั้นเลยให้เพื่อนๆดูว่าเขาเพิ่งขึ้นจ้ะ แผ่นนี้เก็บไปกิน ดูดิ นี่จ้าทุกคน เห็ด ยังดอกน้อยๆอยู่เลย นะเธอ นี่จ้า เราเจอเห็ด โอ้ยใครจะไปคิดนี่ นี่เห็ดเหลืองเห็ดเหลือง ใครจะไปคิดนี่ดูสิ เห็ดเหลืองเห็ดมันปูจ้า นี่จ้าเห็ดมันปู อู้ เดิมก่อนเลยจ้า นี่อู้ไม่ใช่ดอกเดียวนะคะตรงนี้นี่ อีกดอกหนึ่งเหมือนจะแบบใกล้จะบายบายเลยจ้า เห็ดมันปูจ้า เห็ดเหลืองเห็ดมันปูของแพงจ้า ใครจะคิดว่าจะเจอนี่ มาเลยจ้า แอบแอบแอบหลบหลบ แอบแอบหลบหลบนะเธอ ใครจะคิดว่าเจอ เอาเดี๋ยว มีอีกนะมีอีกนะ เราเห็นเราเห็นเราเห็น นี่จ้ะเพื่อน มีอีกมีอีก นี่อู้ นี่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  ใครจะไปคิดว่าจะเจอ ตรงนี้ไม่มีใครคิดแล้วจ้ะนี่ มีอีกมีอีกมาอีกมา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  เราเห็นเราเห็นนะเธอ นี่ โอ้ยอันนี้นี่ ฉ่ำมากเลยจ้าทุกคน ดูดิ เขาฉ่ำมากเลย เห็ดมันปูน้ำใจเลยจ้าทุกคน นี่จ้าอู้แอบอยู่ในพงป่าจ้าสวยงาม มาเลยจ้า นี่ เห็ดดำขาเหลือง ใครจะมองเห็นจ้านี่สีแบบนี้นี่ โอ้ยกำลังขึ้นก็เยอะแยะเลย กำลังขึ้นเยอะเลยจ้ะ ก็ได้ฝนนี่แหละจ้ะฝนเพิ่งมา เขตที่เราอยู่นะ ดูดิ มาทีนึงก็หิมะก็ไล่ตามหลังมาเลยจ้ะ มาดิ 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 กำลังขึ้นเลยจ้ะ เล็กๆเต็มเลย เล็กๆเยอะเลย นี่จ้า เพื่อนๆ อันนี้เล็กไหมเนี่ย นี่จ้า ดูดิ อาศัยต้นไม้เลยจ้ะ หนาว ท่านใดเรายังไม่ได้ไปหาก็ต้องขออภัยด้วยนะจ้า เราก็ทำหลายอย่างเหลือเกิน